สวัสดีครับ บริษัทสามยอดมอเตอร์จำกัด ขอแนะนำเครื่องสีข้าวรุ่นใหม่ล่าสุด รุ่น All in One รุ่นนี้นะครับพัฒนาประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนะครับ ด้วยคุณสมบัติครบถ้วน พิเศษชุดตะแกรงร่อนทำความสะอาดข้าวเปลือกมากถึง สาม ชั้น หมดปัญหาเรื่องดอกหญ้า เศษหิน มอด น็อตตะปู ไร้สิ่งเจือปน เหมาะกับทุกท่านที่ต้องการเครื่องสีข้าวดีๆสักเครื่อง ไปชมรีวิวการใช้งานกันเลยครับ
เริ่มจากเทข้าวเปลือกใส่ในกระบะ เปิดสวิตช์ให้เครื่องทำงาน ปล่อยข้าวเปลือกลงตะแกรงร่อน ระบบร่อนจะทำงานโดยอัตโนมัติ โดยจะร่อนทำความสะอาดข้าวเปลือกก่อนลงหัวสี ข้าวเปลือกจึงสะอาด เศษสิ่งเจือปนชิ้นใหญ่จะมีตะแกรงร่อนด้านบน ส่วนชิ้นเล็ก เช่น เม็ดหญ้า ฝุ่น มอดแมลง จะกรองออกทางด้านหลัง ข้าวเปลือกจึงไม่มีเมล็ดหญ้าปน ช่วยเพิ่มอายุหัวขัดให้ใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น จากนั้นปล่อยข้าวเปลือกลงหัวสี เครื่องก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ ตะแกรงร่อนคัดแยกข้าวสารสามชั้น สามารถคัดแยกข้าวที่หนึ่ง ข้าวที่สอง และปลายข้าว จะเห็นได้ว่าข้าวเปลือกที่ผ่านการสี ได้ข้าวสวยสะอาด ไร้ดอกหญ้าไร้สิ่งเจือปน พร้อมหุงรับประทานทันที
หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ราคาปกติ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ พร้อมของแถมมูลค่ากว่า สามพัน บาท โปรโมชั่นสั่งซื้อวันนี้ส่งฟรีทั่วประเทศ ด่วนจำนวนจำกัด ขอบคุณครับ